ร้านRAKGAMEนะครับ วันนี้จะมา test PS5 บอร์ด 1218A รุ่นใส่แผ่นนะครับ ก่อนจะส่งให้ลูกค้านะครับ อันนี้เปิดเครื่องไว้แล้วนะครับ อันดับแรกเป็นการ test ระบบด้านอินเทอร์เน็ตก่อนนะครับ ท่านใดสนใจซื้อเครื่องเกม PS4 PS5 Nintendo Switch ติดต่อร้านRAKGAMEได้นะครับ หรือท่านใดสนใจขายเครื่องเกม PS4 PS5 Nintendo Switch ติดต่อร้านRAKGAMEได้นะครับ ทดสอบการเชื่อมต่อผ่านทางสายแลนนะครับ อันนี้ทดสอบผ่านทางสายแลนนะครับ โอเค สายแลนต่อได้ปกตินะครับ ต่อไปเป็นการทดสอบผ่านทาง Wi-Fi นะครับ โอเค Wi-Fi ขึ้นค้นหาได้ปกตินะครับ เดี๋ยวลองต่อให้ดูนะครับ โอเค Wi-Fi ต่อได้ปกตินะครับ ต่อไปเป็นการทดสอบตัวจอยนะครับ ทดสอบตัวจอยนะครับ เริ่มจาก อันออกซ้ายนะครับ ซ้ายขวา ลงขึ้นนะครับ D-pad นะครับ ขึ้นซ้าย ซ้ายขวาลงนะครับ ปกตินะครับ ปุ่ม R3 เปลี่ยนภาษา ปุ่ม X ปุ่ม L1 เป็นการเลื่อน cursor นะครับ ปุ่ม R1 เลื่อน cursor เหมือนกันนะครับ ปุ่ม L2 ปุ่ม R2 ตกลงนะครับ แล้วก็ปุ่ม O ปุ่ม O นะครับ โอเค เบื้องต้นจอยสามารถใช้งานได้ปกตินะครับ ปุ่มแชร์ แล้วก็ปุ่ม Option touchpad ตรงกลางจอยนะครับ โอเคครับ เบื้องต้นประมาณนี้นะครับ โอเค อันดับต่อไปเป็นการทดสอบระบบการอ่านแผ่นของตัวเครื่องนะครับ โดยแผ่นที่ใช้ก็คือการทดสอบคือแผ่นเกมกันดั้มเบรกเกอร์ 4 นะครับ เบื้องต้นแผ่นสามารถอ่านได้เครื่องสามารถอ่านแผ่นได้ปกตินะครับ
時は金融。長きにわたって多くのプレイヤーに遊ばれてきた。
โอเคครับเครื่องสามารถอ่านแผ่นได้ปกตินะครับ
ここに。
โอเคประมาณนี้นะครับ สำหรับวันนี้ขอขอบคุณนะครับ ขอบคุณที่อุดหนุนร้าน RAKGAME นะครับ